เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิตแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank กับ Violet สายใหม่แล้วก็ไอเทมใหม่นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไปลองมาหลายรอบแล้วนะก็คือมันหาเซตที่ดีที่สุดได้แล้วนะครับผมนี่ก็คือเป็น Violet ที่แบบว่าเน้นตีธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ rune เป็น rune คีสิบหกนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งไอเทมเนี่ยเราก็จะออกเป็นรองเท้าดาบคีสลิงสติงนะครับแล้วก็เป็นธนู Morning Star นะครับแล้วก็เป็น Bow of Slaughter นะครับผมซึ่งเวลาออกของเนี่ยพอเราได้รองเท้าปุ๊บเนี่ยให้เราออกเป็นธนู Chaos Bow สีแดงก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็นดาบคีนะครับผม มันก็จะมีแบบว่าเจาะเกราะช่วงต้นเกมนะครับพลังแฝงมันรวยเร็วนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า Violet เนี่ย เวลาที่เราออกไอเทม Chaos Bow หรือว่าไอธนูสีแดงๆเนี่ยมันก็จะมีอัตราการตีเร็วนะครับแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็มีเจาะเกราะให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงต้นเกมนะ จากนั้นเนี่ยยังไม่ต้องขึ้นเป็นธนูใหญ่นะครับให้ขึ้นเป็นดาบคีแล้วก็สลิงสติงก่อนแล้วค่อยอัพเป็นธนูเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเล่นแบบนี้นะครับ เฮ้ยนกเอ้านกบินหนีผมเฉยโอ้โหระยะยิงไม่ถึงอะเมื่อกี้ เนี่ยพอเราออกเป็น Chaos Bow ช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะยิงเร็วธรรมดาแบบว่าเร็วมากๆนะครับ นี่กิ้งหลบไปหนึ่งที เอาดีครับผมเอาลำมั่วนี่อย่างนั้นอะลำมั่วลำลมเอาดิยิง เรียบร้อยครับผมกระสุนอัดหน้าไปหนึ่งศพเอาแล้วไง เราได้มาหนึ่งคิว <laughs> เดี๋ยวผมต้องรีบหาตังค์ก่อนนะครับเพราะว่า เฮ้ยคิวเลน คือในช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็ถือว่าไอ้ธนู Chaos Bow เนี่ยราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย โกนะครับ มันก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คีปเลนมังกรเนี่ยมัน มันรวยมากนะครับถ้าสมมติว่าเรา last shot ได้ทุกตัวเนี่ยคือเราจะเงินเร็วมากๆนะครับผม เนี่ยตอนนี้ประมาณสามนาทีนะครับผมผมได้ธนู Chaos Bow มาแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเป็นดาบคลีนะครับผม นี่เราซอยรัวๆ คือสายนี้เนี่ยเน้นยิงธรรมดาเป็นหลักนะครับ แต่เวลากิ้งยิงมันก็แรงแหละเพราะว่าอัตราคีมันสูงมากนะพอสมมุติว่าเราถึง late game เนี่ยอัตราคีอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาเดยีน่า เราฟิกโยก อะโธ โอ้โหผมฟิกไปโดนจังหวะมันลำเข้าป้อมเฉย โอ้พลาดเลยครับตอนนี้ มา Wonder Woman มายืนล้ำให้แล้วนะครับผมก็กล้าเล่นนะ คือรู้สึกว่าเหมือนกับว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะหลงแผดหรือเปล่า <laughs> ทำไมเอาเอลสูไปบนว่าผมงง เออ แต่ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะครับผม <laughs> มาเดี๋ยวผมใกล้จะได้เป็น ดาบคีแล้วนะครับผม ก็ขายประมาณสี่ร้อยโกนะเพราะว่าตอนนี้ดาบคีเนี่ยมันก็ ขั้นสุดท้ายมันแพงขึ้นนะครับ แต่เอาจริงโดยรวมคันราคามันก็เท่าเดิมแหละนะครับผม นี่มาเดลิกเตอร์มาเลยครับผมผมกิ้งยิงฟรีๆเอาดีครับผมมีจอกอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อน ยิงตายไปหนึ่งคนเอาดีก็มาเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าทีมเราจะตายหมดตายหมดไหม ยิงสู้ไปคิวเลนคิวเลนอีกนิดนึง ผมไม่ได้แล้ว โดนซูม ทีมเราตายหมดเลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวผมต้องรีบเร่งเอาดาบคีนะครับ ตีไปนะเขาตีไป ดาบคีจะมาแล้วนะครับผมถ้าได้ดาบคีเนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับโอเค มานี่ยิงไปหนึ่งทีเกิดตาตายวะผม <laughs> คิกซี่โคตรแรงเลยว่ะไม่ไหวอุ้ยโอ้เกือบโดนซูมตาย ผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับ มาผมใกล้จะได้เป็นสลิงสติงแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็จะแบบอ่ะได้พอดีเลย ทีเนี้ยเราก็จะมีอัตราคีที่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ เดี๋ยวต่อไปผมเจาะเป็น Morning Star นะครับนั่นก็คือ พอได้สามชิ้นนี้เนี่ยเวลเลตจะยิงธรรมดาแบบโคตรโหดเลยนะครับเพราะว่ามันยิงแบบขี้ถี่มากนะครับผมมันจะถี่กว่า patch เก่าเยอะนะครับอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยคิวเลน เรียบร้อยเมื่อกี้ถ้าผมได้ shutdown นี่สวยเลยนะ ตายกันหมดเฮ้ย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 เอลสูจะตาย อืม ยีน่าจะตายอยู่ยีน่าอยู่ไหน เราตามไปยิงกระบาลเอ้ายีน่าไปเร็วโคตรเลยครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยว รอครับรอรอ ผมขอฟังก่อนแล้วกันอีกนิดนึงก็จะได้เป็นธนูใหญ่แล้วนะครับผม ไอเทมใหม่มันก็จะแบบว่า ยิงโหดยิงแรงนะครับ เราฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มยังไม่หยุดยั้งครับ
I always find my mark.
เชอริเคนมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลิกเตอร์ เอาเยอะเอาเยอะจัดยิงไม่คิดได้ยังไงวะเนี่ยเพื่อน เราเน้นยิงธรรมดาก่อนครับ ผมฟาร์มแหลกผมฟาร์มแหลกผมบอกเลยตอนนี้ผมฟาร์มแหลกมาก อีกนิดนึงจะได้เป็นธนูขั้นสูงสุดแล้วนะครับผม Morning Star หลังจากนั้นผมก็จะกลายเป็น God นะครับ ยีน่ามา เอายีน่ามาลำตรงนี้เฉย เอาดียีน่ามันฟิกฟิกเอาไปยิงกระบาลมันยิงธรรมดายิงธรรมดาตายหมด double kill ยิง นี่ไงเรียบร้อยครับผม <laughs> triple kill ลิกเตอร์ไปไหน quad kill มา quad kill มันต้องมาครับผมเอาแล้วไงเรียบร้อยครับ quad kill pentakill ไหมเนี่ย ไม่น่าจะ pentakill นะครับ ได้ quad kill มานะครับผม คือเมื่อกี้นี่ตอนบวกเนี่ยผมยิงธรรมดาเยอะมากนะครับแล้วมันยิงโคตรถี่ยิงโคตรแรงนะครับผม ก็แป๊บเดียวตายแหละนะครับถ้าสมมติว่าเราเราได้ยิงเนาะ
Aim.
เดี๋ยวเราตีป้อมนะครับ
I never miss a shot.
เดี๋ยวต่อไปผมจะเป็น Bow of Slaughter ต่อนะครับผมเพื่อ
Your team has destroyed a tower.
เอามาดูดเลือดกับการตีธรรมดาของเรานี่แหละนะครับ <laughs>
Holy Dragon
I
เนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เราจะคีบแบบยิงธรรมดาแบบคีบประมาณ พันห้า พันหกร้อย นะเสียคีบนะครับ เคลียร์คีบอะไรก็ง่ายแหละ อืมเพื่อนเราอยู่กลาง ไป นาคอสอยู่ล่างนะผมเลยเอาบูไปเลยนะครับผมเขาอยู่อีกไกลอ่ะ <laughs> เขาดันล่างอีกไกลเลยนะครับกว่าเขาจะมาเอาบูผมก็เลยเอาเลยนะ มาเลยครับมาเลยครับผมจังหวะนี้ผมยิงรัว
An ally has been defeated.
ยิงรัวอือหือ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ไหลว่ะเพื่อนๆ
Dominating. Enemy double kill.
เจ็ดคิว ยิงดูดเลือดเอาได้นะครับเพราะว่ามี Bow of Slaughter ไปดูดเลือด
An ally has been defeated.
นิดๆน้อยๆ เรียบร้อยครับผมอีกหนึ่งคิว
Legendary.
ยีน่ายีน่าอยู่ตรงกลางผมเอา ป้อมบนก่อน
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้คิดประมาณพันเก้านะยิงธรรมดานะครับอือหือยีน่าโดนอือหือจะตายจะตายใช่ไหมโอ้โหคิกซี่มาพอดีโดนยกตายเลยครับ
Shut down.
อันนี้คือช็อตฮิวนะครับเอาจริงช็อตฮิวนะไม่จำเป็นต้องเข้านะครับเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
อัตราคีที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
Has been defeated.
มาเดี๋ยวผมก็จะรีบขึ้นเป็นก่อเกิดให้เร็วที่สุดนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติ ว่า full จริงๆเนี่ยก็คือขายรองเท้าทิ้งแล้วก็ออกดาบแดงนะครับอันนี้คือขั้นสูงสุดแล้วนะครับผม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้าทีมงานเราตายกันหมด
An enemy has been defeated.
ตายหมดเลยครับผม
Enemy double kill.
เดี๋ยวผมต้องเล่นกับหยานแทนนะอย่างนี้
Let me take the shot.
Dark Slayer has been defeated.
No sweat.
ให้หยานนำให้หยานนำ หยานนายเปิดไฟให้หยา
Your team has destroyed a tower.
น หยานนายเปิดไฟให้หยาน อือหือยิงยีน่าไปเมื่อกี้กด Recovery พัดนะยีน่านะครับกิ้งยิงอีกทีไม่ไหวแล้วครับผม อันนี้ล้ำจัดอันนี้ผมล้ำจัดจัด คือขอให้เราได้ยิงธรรมดาสักแบบ
Ultimate.
สักให้ได้ไหลสักหนึ่งตัวเนี่ยคือเราไหลเลยนะครับผม
Shut down.
เอ้าโดน shutdown อีก
Acquiring target.
มังกรปล่อยบนนะครับ มังกรตายแล้วด้วย <laughs> ลิกเตอร์มา อืมลิกเตอร์มียกดาบนะครับ คือเอาจริงเวลาเรากิ้งยิงแล้วก็ต่อด้วยธรรมดาทีนึงเนี่ยมันก็จะประมาณ สองพัน กว่า damage นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็เร็วด้วยนะครับ
I never miss a
แต่เวลาไฟมั่วๆมั่วๆเนี่ยให้เน้นยิงธรรมดาไปก่อนเลยนะครับผม นี่ดูขี้เกือบทุกนัดอะเอาตรงคือ ก็ก็ทุกนัดแหละนะครับผมที่ยิงไปเนี่ย <laughs> น้อยมากที่จะไม่คีนะครับเพราะว่าอัตราคีมันสูงมากนะครับ
An ally has been defeated.
เอ้าแล้วหยาน ตายอีกแล้วเพื่อนทำไม เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้นะครับแบบมีคนตายปุ๊บพออีกคนไอคนที่ตายจะเกิดก็จะมีคนไปตายใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> มันก็จะวนเวียนไม่ครบสักทีนี่เฮ้ยคิวเลน ยูเอสู้ไม่ได้นะผมบอกเลยยูเอมันสู้ไม่ได้นะ ไม่สู้ได้เหรอ ขอช่วยหน่อยครับผมดูเลือด ยู เอ ซี หืม ดำเปี้ยเลยนะครับ คือ ยู เอ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าสมมติว่าโดนล้วงใกล้ขนาดนั้นนะครับ
An ally has been defeated.
นาคอสตายว่ะ ผมว่าผมต้องเล่นบนกับวอนเดอร์แล้วนะ ไม่งั้นนี่เผลอๆแพ้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนสองนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยขอฝั่งมันมีแค่ลิกเตอร์มากันคนเดียว
Tower.
มาดิครับผม กดดูดเลือดสู้ มาดิ ดูดเลือดสู้ครับ
Been destroyed.
อือหือนึกว่าผมจะได้คิว แต่ไม่เป็นไร ผมได้ป้อมมา ต้องกลับแล้วนะครับ ผมว่าฝั่งเขาวาร์ปกลับมากันบ้านหมดแล้ว นี่ตีโคตรเร็ว
I never miss a shot.
<laughs> ตีเร็วจัดๆนั่นละประมาณ พันสี่ร้อย damage
Infinite Slayer has been defeated.
ผมว่าเดี๋ยวผมขายรองเท้าออกเป็นดาบแดงก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่คือเงิน สองพันห้าร้อย แล้วนะ ดาบแดงมันประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ ขายรองเท้าได้ประมาณ สี่ร้อย โกนะ เนี่ยขายเลย ดาบแดงพอครับ นี่คือขั้นสูงสุดของไวโอเลตแล้วนะครับผม
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมงานเราเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าหมดให้เราได้ยิงก่อน ให้เราได้ยิงก่อนเพื่อน โอ้โหฆ่ากันหมดเลย เอ้า อุตส่าห์ของฟูโคตรๆโอ้โห โอ้
Has been
ไม่ได้ยิงเลย ทีมงานเราไปฆ่าก่อนเฉย เดี๋ยวขอยิงคิกซี่หน่อยแล้วกันนะครับ
destroyed a tower.
คิกซี่ต้องมา ulti กันบ้านแน่นอน คิกซี่มาแฟดโยก <laughs> เรียบร้อยครับผมยิงนัดเดียวหายว่าไปกับตาเลยคิกซี่ ก็ได้มาสิบ kill นะครับผม ถือว่าเซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตสำหรับคนที่ชอบเน้นยิงธรรมดาซะมากกว่าในการกิ้งยิงนี่ครับ คือกิ้งยิงเนี่ยมันก็แรงแหละแต่แบบผมว่า patch นี้กิ้งยิงมัน คือมันจบสกอร์ไม่ลงนะ ตัวแท้งมันเยอะตัวหนามันเยอะนะครับผม เน้นยิงธรรมดาก็น่าจะง่ายกว่านะ นี่ได้คว้า kill มานะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับ Violet สายเซตไอเทมใหม่นะครับผม โดยการที่เราออกเป็น Chaos Bow ก่อนชิ้นแรกเลยนะครับ เพื่อเอาอัตราเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเร็วนิดนึง นิดนึง พลังโจมตีหน่อยๆนะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ